ครับผมวุฒิพงษ์นินนามาครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากอก วันนี้ได้รับแจ้งนะครับ ว่าที่โรงเรียนบ้านโคกล่าม ได้เกิด มีขโมยนะครับเข้ามา ขโมยทรัพย์สินนะครับภายในศูนย์ To Be Number One และภายในโรงเรียนบ้านโคกล่าม นะครับซึ่งได้รับความเสียหายนะครับเป็นสายไฟ นะครับ ก็ประมาณราคาคร่าวๆที่เกิดความเสียหายก็น่าอยู่ประมาณเกือบ 200,000 บาทนะครับ ซึ่งอาคารเหล่านี้เนี่ยงบประมาณของอบต.ได้จัดสร้างนะครับอบต.นากอกได้จัดสร้าง แล้วก็ได้ สร้างขึ้นเพื่อรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับในโครงการ To Be Number One นะครับเมื่อปี 2558 ซึ่งท่านเสด็จเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2558 นะครับเพื่อทรงเปิดศูนย์เพื่อนใจและศูนย์ To Be Number One นะครับซึ่งงบประมาณนี้ก็อบต.ได้สร้างนะครับ ได้สร้างโดม To Be Number One เป็นงบประมาณประมาณ 3 ล้านบาทนะครับและสร้างศูนย์เพื่อนใจ นะครับ พัฒนาโรงเรียนบ้านโคกล่ามนะครับเพื่อต้อนรับพระองค์ท่าน แต่ด้วยสภาพของโรงเรียนณปัจจุบันไม่มีเด็กเรียนนะครับทีนี้ก็มีการให้เด็กนักเรียนเนี่ยไปเรียนร่วมที่โรงเรียนบ้านโนนงาม จุดนี้โรงเรียนบ้านโคกล่ามก็เลยไม่มีคนดูแลนะครับไม่มีคนดูแล นะครับก็ทำให้เกิดอย่างสภาพที่เห็นนะครับอย่างสภาพที่เห็น นี่ก็ฝากไปถึงทางสพฐ.นะครับทางหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับว่ากรณีการยุบรวมนะครับยุบรวมของโรงเรียนนะครับว่ามันได้เกิดความเสียหายขึ้นหนึ่งละขาดคนดูแลนะครับทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายนะครับ ทำให้กลายเป็นโรงเรียนเป็นที่รกร้างนะครับจริงๆแล้วถ้าโรงเรียนเนี่ย บ้านโคกล่ามเนี่ยยุบนะครับยุบโรงเรียน ก็ส่งคืนธนารักษ์เนี่ยทางอบต.นากอกก็จะได้ขอใช้นะครับเพราะตรงนี้เนี่ยอบต.นากอกก็ได้จัดงบประมาณลงมาดำเนินงานก่อสร้างไปไว้หลายอย่างแล้วนะครับก็จะได้นำไปพัฒนาต่อยอดไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรืออาจจะเป็นตลาดชุมชน เพื่อรองรับพี่น้องประชาชนต่อไปในอนาคต ก็อยากจะฝากทางผู้รับผิดชอบนะครับ ให้ดำเนินการในเรื่องนี้ด้วยและใส่ใจในเรื่องนี้วันชุมชนบ้านโคกล่ามอบต.นากอกนะครับเราก็ได้รับรางวัล มาตรรักษามาตรฐานนะครับระดับทองปีที่1นะครับก็เป็นชมรมที่ผ่านการรักษามาตรฐานระดับประเทศนะครับซึ่งเราก็ได้ให้การสนับสนุนและทำงานร่วมกับชุมชนทุกปีนะครับทุกปีตรวจประเมินทุกปีนะครับก็เป็นชุมชนหนึ่งที่มีโครงการ To Be Number One เกิดขึ้นนะครับมายาวนานนะครับด้วยนะครับขอบคุณครับ